สวัสดีครับ กลับมาแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสระน้ำภายในอาคารกันนะครับ อันนี้เป็นสระน้ำภายในอาคารนะครับของโรงพยาบาลผู้สูงอายุ คือส่วนมากภายในอาคารเนี่ยก็จะต้องมีเครื่องปรับอุณหภูมิ ตัวสระเองก็แยกสองสระโดยมีม่านบัง สามารถใช้เป็น stand alone ได้ซ้ายกับขวา ด้านในเนี่ยครับจะมีฟังก์ชันเป็นราวสแตนเลสที่เราเห็นรอบเห็นไหมครับ เอาไว้ให้ผู้สูงอายุเดิน เดินในน้ำเพื่อลดแรงกระแทกของข้อเข่า
จุดเด่นของสระประเภทนี้แหละครับพี่ตั๊กที่พี่ตั๊กรู้สึกว่ามันแตกต่างจากแบบอื่นๆ
จุดเด่นคือ หนึ่ง เราใช้น้ำในการดูแลสุขภาพร่างกาย สอง พอเป็นสระในร่มเหมือนที่เราเห็นนะครับ ในนี้ก็ต้องมีเครื่องปรับอุณหภูมิน้ำ สองเครื่องกับสองบ่อเลย ในส่วนของตู้ control เป็นตู้แบบ outdoor เนี่ย อันนี้โลโก้บริษัทผมเนี่ย
เรื่องความยากง่ายล่ะครับพี่ในสระประเภทนี้มียังไงบ้างครับ
สระประเภทนี้ความยากจริงๆแล้วเนี่ยที่เราเห็นเครื่องเมื่อสักครู่เนี่ยนะจะต้องมีระบบปั๊มเนี่ยเฉพาะตอนหนึ่งสระนะประมาณเจ็ดตัวต้องแอบอยู่ด้านล่างคือมีปั๊มหนึ่งตัวต้องพ่นออกมาปั๊มอีกหนึ่งตัวก็จะมีจ่ายน้ำปั๊มอีกหนึ่งตัวก็ต้องมีสปาตรงนี้ปั๊มอีกหนึ่งตัวก็จะต้องมีเดินว่ายทวนน้ำด้านในปั๊มอีกหนึ่งชุดก็จะต้องมีระบบกรองอีกหนึ่งชุดก็ต้องเป็นปั๊มสำหรับทำความร้อนความยากก็คืองานดีไซน์ของระบบปั๊ม
ต่อมาครับผมหลังจากที่ผู้ใช้งานนะครับก็คือผู้สูงอายุหรือว่าเจ้าของผู้ว่าจ้างเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับพี่
ลูกค้าก็พอใจมากครับผมในผลงานที่ตอบโจทย์ของกลุ่มลูกค้าผู้สูงอายุก็ตอนนี้ก็เปิดใช้บริการอยู่ครับนี่ก็เป็นสระน้ำภายในนะครับผมที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นว่าโอเคเป็นธาราบำบัดเป็นสระน้ำร้อนสำหรับผู้สูงอายุในการเดินออกกำลังกายดูแลผู้สูงอายุในโรงพยาบาลแล้วก็การสร้างโรงพยาบาลสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากขึ้นก็ผมรับทำและรับดูแลนะครับผมฝากด้วยครับผมตั๊ก เอ็ม ที พูครับ